มีรายงานเข้ามานะคะว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาคนเสื้อแดงและม็อบประชาธิปัตย์นั้นก็เกือบที่จะต้องปะทะกันค่ะหลังจากที่มีผู้ชุมนุมเคลื่อนไปเจอกันจนเกิดการโต้เถียงโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ระดมกำลังห้ามปรามเอาไว้ได้โดยไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บค่ะ เมื่อช่วงเย็นนะคะกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบ้านโป่งรวมกว่าสามร้อยคนได้ถือธงชาติขนาดใหญ่พร้อมแสดงสัญลักษณ์เป่านกหวีดและปราศัยอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีหลังได้ทราบข่าวว่าจะมีกลุ่มคนเสื้อแดงในอำเภอบ้านโป่งรวมตัวกันไปกดดันให้นายแพทย์ดุลวิทย์ตปนิยากรผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านโป่งนำป้ายขนาดใหญ่ที่มีข้อความว่าชาวสาธารณสุขราชบุรีดูแลประชาชนทุกคนไม่เลือกปฏิบัติขอประประณามผู้ใช้ความรุนแรงโดยนำไปติดไว้ที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลบ้านโป่ง นอกจากนี้ก็ยังมีป้ายข้อความเล็กๆที่ติดไว้ด้วยนะคะว่าไม่ต้องการรัฐบาลโกง โดยคนเสื้อแดงต้องการให้นำป้ายทั้งหมดลงค่ะเนื่องจากมองว่าแพทย์และพยาบาลมีหน้าที่รักษาผู้ป่วยไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมือง ซึ่งก็ทำให้ม็อบประชาธิปัตย์อำเภอบ้านโป่งได้นำมวลชนไปให้กำลังใจและมอบช่อดอกไม้ให้กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลและรอให้คนเสื้อแดงเดินทางไปถึง ต่อมาคนเสื้อแดงกว่า ยี่สิบ คนค่ะได้ไปที่หน้าสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งแต่ไม่ได้ไปที่หน้าโรงพยาบาลบ้านโป่งตามที่ได้นัดหมายกันนะคะเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดการปะทะกันกลุ่มคนเสื้อแดงได้ปราศัยบนรถเครื่องขยายเสียงที่หน้าสถานีตำรวจซึ่งขณะนั้นกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบ้านโป่งร่วมกันเดินถือธงชาติและแสดงสัญลักษณ์โดยการเป่านกหวีดไปตามถนนหน้าโรงพยาบาลบ้านโป่งผ่านกลุ่มคนเสื้อแดงที่ปราศัยอยู่ทำให้เกิดการโต้เถียงกันและตะโกนด่าทอกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามเข้าห้ามปรามค่ะหลังจากที่กลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ได้ปราศัยไปรอบตลาดและกลับมาผ่านจุดที่มีคนเสื้อแดงปราศัยอยู่ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายเมื่อต่างฝ่ายต่างท้าทายกันทำให้กลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ที่มีจำนวนคนมากกว่าเข้าไปรุมทำร้ายกลุ่มคนเสื้อแดงที่ยืนอยู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องระดมกำลังเข้าสกัดกั้นและห้ามปรามและขอให้ทั้งสองฝ่ายต่างกลับไป ส่วนกลุ่มคนเสื้อแดงก็ยอมสลายตัวนะคะจึงทำให้เหตุการณ์สงบลงโดยไม่มีใครได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บ